EP 1835 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 583/2551 นายถนอม โจทก์ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ผู้ร้อง นางประคองกับพวก จำเลย คดี สืบเนื่องมาจากศาลชั้นต้น พิพากษาให้จำเลยที่หนึ่งชำระเงินจำนวน 360,270 บาทพร้อมดอกเบี้ยอัตรา ร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงิน 320,240 บาท นับถัดจากวันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ แต่จำเลยที่หนึ่งไม่ชำระ โจทก์จึง นำเจ้าพนักงานบังคับคดีไปยึดทรัพย์สินของจำเลยที่หนึ่ง ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ผู้ร้อง เป็นเจ้าหนี้จำนองออกขายทอดตลาด ผู้ร้องยื่นคำร้องว่า ผู้ร้องเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาของจำเลยทั้งสอง แต่จำเลยทั้งสอง ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษา และโจทก์ในคดีนี้ นำ เจ้าพนักงานบังคับคดีไปยึดทรัพย์สินของจำเลยทั้งสอง ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ผู้ร้องเป็นเจ้าหนี้จำนอง ผู้ร้องจึงขอรับชำระหนี้ ที่ได้จากการขายทอดตลาดทรัพย์สินของจำเลยทั้งสอง ก่อนเจ้าหนี้รายอื่น เป็นเงิน 289,606 บาท 71 สตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตรา ร้อยละ 14 ต่อปี ของต้นเงิน 204,611 บาท 76 สตางค์ นับถัดจากวันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จ พร้อมค่าฤชาธรรมเนียม หากได้เงินไม่พอชำระหนี้ ผู้ร้องขอเฉลี่ยเงิน ที่ได้จากการขายทอดตลาดทรัพย์สินอื่นๆของจำเลยทั้งสองด้วย ศาลชั้นต้นพิจารณาแล้วเห็นว่า ผู้ร้องไม่มาศาล และ นำพยานหลักฐานมาสืบ ในวันนัดไต่สวนคำร้อง มีคำสั่งยกคำร้อง ผู้ร้องอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 3พิพากษายืน ผู้ร้องฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงในเบื้องต้นฟังได้ว่า ผู้ร้องยื่นคำร้องขอรับชำระหนี้จำนองและขอเฉลี่ยทรัพย์ ศาลชั้นต้นนัดไต่สวนคำร้อง ในวันนัดไต่สวนคำร้อง ผู้ร้องไม่มาศาล ศาลชั้นต้นฟังว่า ผู้ร้องไม่นำพยานหลักฐานมาสืบจึงยกคำร้อง ที่ผู้ร้องฎีกาว่า คดีนี้ โจทก์ จำเลยทั้งสอง และ เจ้าพนักงานบังคับคดี มิได้ยื่น คัดค้าน คำร้องของผู้ร้องว่า มิได้เป็นความจริง ทั้งคดีนี้ได้มีการขายทอดตลาดทรัพย์จำนองไป โดยปลอดจำนองแล้ว เท่ากับเป็นการยอมรับว่าผู้ร้องเป็นเจ้าหนี้จำนองจริง ศาลชั้นต้น ชอบที่จะมีคำสั่งอนุญาตให้ผู้ร้องมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้โดย ไม่จำต้องไต่สวนนั้นเห็นว่า แม้นโจทก์ จำเลยทั้งสอง และเจ้าพนักงานบังคับคดี จะ มิได้ยื่นคำคัดค้าน แต่คู่ความและบุคคลดังกล่าว ก็มิได้แถลงรับข้อเท็จจริงที่ผู้ร้องกล่าวอ้าง ทั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี ได้ประกาศขายทอดตลาดทรัพย์จำนองในคดีนี้ โดยมีจำนอง ติดไปด้วย ปรากฏตามประกาศขายทอดตลาดของเจ้าพนักงานบังคับคดี มิใช่ขายทอดตลาดแบบปลอดจำนองตามที่ผู้ร้องฎีกาแต่อย่างใด และที่ผู้ร้องอ้างว่า ผู้ร้องเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา มาขอรับชำระหนี้จำนอง ในฐานะเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์ ที่ได้มีคำพิพากษารับรองสิทธิ์แล้วนั้นเห็นว่า คำพิพากษา ย่อมมีผลผูกพันคู่ความ ในกระบวนพิจารณาของศาลที่พิพากษาหรือมีคำสั่งเท่านั้น ไม่ผูกพันบุคคลภายนอกเว้นแต่ จะเข้าข้อยกเว้นของกฎหมาย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 145 เมื่อ เจ้าหนี้ผู้นำยึดคือโจทก์ในคดีนี้เป็นบุคคลภายนอกในคดีที่ผู้ร้องเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ผู้ร้องจึงหาอาจอ้างคำพิพากษาในคดีดังกล่าว เพื่อให้คดีนี้ ต้องถือตาม แต่อย่างใดไม่ ผู้ร้องมีหน้าที่นำสืบตามข้ออ้างในคำร้องว่า จำเลยทั้งสองเป็นหนี้ผู้ร้อง และจำนองที่ดินพิพาทเป็นประกันการชำระหนี้ตามคำร้องนั้น โดย ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ศาลฎีกาไม่อาจออกคำสั่งอนุญาตตามคำร้องของผู้ร้องโดยไม่ต้องไต่สวนก่อน ที่ศาลชั้นต้นสั่งนัดไต่สวนก่อนออกคำสั่ง ตามคำร้องของผู้ร้องนั้น จึงเป็นการชอบแล้ว และที่ผู้ร้องฎีกาว่า ผู้ร้องไม่ไปศาลในวันนัดไต่สวน ศาลต้องมีคำสั่งจำหน่ายคดี ออกจากสารระบบความ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 202 ประการเดียวเท่านั้น จะมีคำสั่งในประเด็นแห่งคดีมิได้ เห็นว่า กรณี ที่จะเป็นการขัดนัดพิจารณา ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 200 ต้องเป็นกรณีที่โจทก์หรือจำเลย ที่ได้ยื่นคำให้การไว้ไม่มาศาล ในวันสืบพยาน และ ไม่ได้รับอนุญาตจากศาลให้เลื่อนคดี ซึ่งวันสืบพยานดังกล่าวต้องเป็น วันสืบพยานในประเด็น ข้อพิพาทแห่งคดี ผู้ร้องยื่นคำร้องขอรับชำระหนี้จากการขายทอดตลาดทรัพย์จำนองก่อนเจ้าหนี้รายอื่น และขอเฉลี่ยทรัพย์ ผู้ร้องจึงมีหน้าที่ ต้องนำพยานหลักฐานเข้าสืบเพื่อสนับสนุนข้ออ้างของตนตามคำร้อง ในวันนัดไต่สวน ซึ่ง มิใช่เป็นการสืบพยานในประเด็นข้อพิพาทแห่งคดี จึงไม่อาจนำบทบัญญัติของกฎหมาย ว่าด้วยการพิจารณาโดยขาดนัด ที่ศาลจะต้องจำหน่ายคดี ตามมาตรา 202 มาบังคับใช้ตามที่ผู้ร้องฎีกา เมื่อผู้ร้องไม่มาศาลในวันนัดไต่สวนคำร้องโดยไม่มีเหตุอันสมควร การที่ศาลชั้นต้นฟังว่าผู้ร้องไม่นำพยานหลักฐานมาสืบ และศาลสั่งยกคำร้อง จึงเป็นคำสั่งที่ชอบแล้ว และที่ผู้ร้องฎีกาข้อสุดท้ายว่า ในวันนัดไต่สวนครั้งแรก ศาลชั้นต้นอนุญาตให้เลื่อนการไต่สวน ที่ผู้ร้องร้องขอ ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้แจ้งวันนัดแก่โจทก์ จำเลยทั้งสอง และเจ้าพนักงานบังคับคดี โดยวิธีปิดประกาศที่หน้าศาล ทั้งที่บุคคลเหล่านี้ ต่างมีภูมิลำเนาที่แน่นอน จึงเป็นการแจ้ง กำหนดนัดที่ ไม่ชอบนั้น ฎีกาของผู้ร้องข้อนี้เป็นข้อที่ มิได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบ ในศาลชั้นต้น และ ศาลอุทธรณ์ภาค 3 ต้องห้ามฎีกา ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 249 วรรค 1 ฎีกาศาลฎีกา ไม่รับวินิจฉัยให้ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 145 ภายใต้บังคับบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ว่าด้วยการอุทธรณ์ ฎีกาและการพิจารณาใหม่ คำพิพากษาหรือคำสั่งใดๆให้ถือว่าผูกพันคู่ความในกระบวนพิจารณาของศาล ที่พิพากษาหรือมีคำสั่ง นับตั้งแต่วันที่ ได้พิพากษาหรือมีคำสั่งจนถึงวันที่ คำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น ได้ถูกเปลี่ยนแปลง แก้ไข กับหรืองดเสียถ้าหากมี มาตรา 145 วรรค 2 ถึงแม้ศาลจะได้กล่าวไว้โดยทั่วไปว่า ให้ใช้คำพิพากษาบังคับแก่บุคคลภายนอกซึ่งมิได้เป็นคู่ความในกระบวนพิจารณาของศาลด้วยก็ดี คำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นย่อมไม่ผูกพันบุคคลภายนอกเว้นแต่ ที่บัญญัติไว้ในมาตรา 142 อนุ 1 มาตรา 245 และ มาตรา 366 และในข้อต่อไปนี้ มาตรา 145 วรรค 2 อนุ 1 คำพิพากษาเกี่ยวด้วยฐานะหรือความสามารถของบุคคล หรือคำพิพากษาสั่งให้เลิกนิติบุคคลหรือคำสั่งเรื่องล้มละลายเหล่านี้ บุคคลภายนอก จะยกขึ้นอ้างอิง หรือจะใช้ยันแก่บุคคลภายนอกก็ได้มาตรา 145 วรรค 2 อนุ 2 คำพิพากษาที่วินิจฉัยถึงกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินใดๆเป็นคุณแก่คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อาจใช้ยันแก่บุคคลภายนอกได้เว้นแต่ บุคคลภายนอกนั้นจะพิสูจน์ได้ว่าตนมีสิทธิ์ดีกว่า ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 200 ภายใต้บังคับมาตรา 198 ทวิ และมาตรา 198 ตรี ถ้าคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่มาศาลในวันสืบพยาน และ ไม่ได้รับอนุญาตจากศาลให้เลื่อนคดีให้ถือว่าคู่ความฝ่ายนั้นขาดนัดพิจารณา มาตรา 200 วรรค 2 ถ้าคู่ความฝ่ายใดไม่มาศาลในวันนัดอื่นที่มิใช่วันสืบพยาน ให้ถือว่าคู่ความฝ่ายนั้นสละสิทธิ์ การดำเนินกระบวนพิจารณาของตน ในนัดนั้น และทราบกระบวนพิจารณาที่ศาล ได้ดำเนินไป ในนัดนั้นด้วยแล้ว ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 202 ถ้าโจทก์ขาดนัดพิจารณา ให้ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดีนั้นเสียจากสารบบความเว้นแต่ จำเลย จะได้แจ้งต่อศาลในวันสืบพยาน ขอให้ดำเนินการพิจารณาคดีต่อไป ก็ให้ศาลพิจารณาและชี้ขาดตัดสินคดีนั้นไปฝ่ายเดียว ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 289 ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีงดการบังคับคดีในกรณีดังต่อไปนี้อนุหนึ่ง เมื่อศาลได้มีคำสั่งให้งดการบังคับคดีเพราะเหตุ มีการยื่นคำขอให้พิจารณาคดีใหม่ และได้แจ้งให้เจ้าพนักงานบังคับคดีทราบ ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 199 เบญจวรรคหนึ่ง และมาตรา 207 ในกรณีดังกล่าว ถ้าเจ้าหนี้ตามคำพิพากษายื่นคำร้องว่าตน อาจได้รับความเสียหายจากการยื่นคำขอดังกล่าว และมีพยานหลักฐานเบื้องต้นแสดงว่า คำขอนั้นไม่มีมูล และยื่นเข้ามาเพื่อประวิงการบังคับคดี ศาลมีอำนาจสั่งให้ลูกหนี้ตามคำพิพากษาวางเงินหรือหาประกันตามที่ศาลเห็นสมควร ภายในระยะเวลาที่ศาลจะกำหนด เพื่อเป็นประกัน การชำระค่าสินไหมทดแทนแก่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา สำหรับความเสียหายที่อาจได้รับ เนื่องจากเหตุเนิ่นช้าในการบังคับคดีอันเกิดจากการยื่นคำขอนั้น หรือกำหนดวิธีการชั่วคราวเพื่อคุ้มครองอย่างใดๆตามที่เห็นสมควรก็ได้ ถ้าลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาล ให้ศาลสั่งเพิกถอนคำสั่ง ที่ให้งดการบังคับคดี มาตรา 1 มาตรา 289 อนุ 2 เมื่อศาลได้มีคำสั่งให้งดการบังคับคดีและได้ส่งคำสั่งนั้นไปให้เจ้าพนักงานบังคับคดีทราบ ในกรณีนี้ ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีงดการบังคับคดีไว้ภายในระยะเวลาหรือเงื่อนไข ตามที่ศาลกำหนด มาตรา 289 อนุ 3 เมื่อเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาได้แจ้งเป็นหนังสือไปยังเจ้าพนักงานบังคับคดีว่า ตนตกลง งดการบังคับคดีไว้ชั่วระยะเวลา ที่กำหนดไว้ หรือภายในเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากลูกหนี้ตามคำพิพากษา และบุคคลภายนอก ผู้มีส่วนได้เสียในการบังคับคดี มาตรา 289 อนุ 4 เมื่อเจ้าหนี้ผู้ขอบังคับคดีไม่ปฏิบัติตามมาตรา 154 มาตรา 289 วรรค 2 ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีส่งคำบอกกล่าวงดการบังคับคดีให้ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา และบุคคลภายนอกผู้มีส่วนได้เสียทราบโดยไม่ชักช้า เว้นแต่ จะได้งดการบังคับคดีตามคำขอของบุคคล นั้นเอง